กสทช.เขาก็พยายามที่จะส่งเสริมมีมาตรการอยู่อันหนึ่ง
ครับ อืม
ครับ
ก็คือว่าให้ผู้บริโภคหรือของประชาชนเนี่ย
ครับ
ได้มีโอกาสที่จะควบคุมสื่อ
ครับ
ก็คือได้มาแสดงความคิด
ครับ อืม
ความเห็นกับสื่อที่ออกมาเนี่ย
เดี๋ยวนี้สื่อก็ยินดีนะฮะก็เราก็เปิด
เป็นสื่อ
เอส เอ็ม เอส เรายกโทรศัพท์คุย
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
กันอันนี้ก็ถือว่าเป็น
เป็น เป็นรายการรายการของอาจารย์เนี่ยผมว่าอยากให้
สื่อสารสองด้าน
ครับ
ครับ
หลายๆกลุ่มนะสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยทุกๆอาชีพประชาชนมา
อืม ครับ
ปั๊กคุณอยาก
แสดงความคิดเห็น
ได้สื่อประเภทไหนอะ
ครับ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคุณชอบไหมคุณไม่ไม่ไม่ชอบหรือยังไงแ
ครับ ค
ฮะ
ต่ส่วนหนึ่งเนี่ยของอาจารย์นี่มันก็
รับ ครับ
ครับ ฮะ
มีมีอยู่แล้วใช่ไหมคนที่จะคอมเมนต์อะไรมาต่างๆเนี่ย
ครับยินดีฮะยินดี
อืม
ใช่ไหมมาก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นก็อยากให้มีการ
มากๆครับครับผม ครับ
ถ้าถ้าถ้าผู้ชมที่ชมอยู่นะครับ
ครับ
ครับ
ก็ให้มีรายการติชมเข้ามาเราก็จะมาปรับปรุง
อาจารย์ อยากเห็นอะไรกับการเปลี่ยนแปลงของการนำพาทิศทางของผู้นำเสนอสื่อและก็ความรับผิดชอบของสื่อรวมทั้งจิตวิญญาณของสื่อฮะ
คืออย่างนี้ผมก็คิดว่าอย่างนี้นะคือรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
กำหนดให้ประชาชนแสดงความคิดเห็นอย่างเสรีมีสิทธิเสรีภาพ
อืม ครับ
ไม่ต้องมีการมาควบคุม
อืม
แต่ตัวนี้เนี่ยมันก็รู้สึกว่าไอ้ไอ้กฎหมายหลายๆฉบับของเก่าๆที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มันก็ค่อยๆล้มไป
ครับ
อืม
เลิกไป
อืม
อืม
แต่มันมี กฎข้อบังคับเกิดขึ้นมาใหม่อีกอะ
ครับ
ครับ
นะฮะก็เมื่อก่อนที่บอกว่าเฮ้ยจะไม่มีเซ็นเซอร์นะแต่ต่อไป
อืม
เดี๋ยวนี้ก็มีเซ็นเซอร์อีกแล้วภาพยนตร์อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะแต่เซ็นเซอร์โดยกลุ่มคนไหน
ครับ ครับ เดี๋ยวนี้เขาดีเลย์ภาพเอาครับ
โดยกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งแต่ไม่ใช่ตำรวจ
ก็ตัวช่อง
ครับอืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้ ในต่างประเทศเนี่ยเขาใช้ผู้ชมผู้ฟังผู้บริโภคเนี่ยเป็นคนตัดสิน
ครับ ครับ
เป็นคณะลูกขุนเลยนะอ่
ครับ
ว่าว่าคุณสื่อคุณเนี่ยที่ออกมาอย่างเงี้ยคุณอยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้
า
อาจารย์พูดอย่างนี้ดีฮะเอ่อเราก็บอกว่าเราพยายามจะหาต้นแบบหรือ
ครับ
pattern ที่ที่แลดูว่าน่าจะเป็นแบบอย่างที่ดี ถ้าสมมติว่าในในบ้านเราเนี่ยอาจจะแลดูว่าจะต้องคิดแล้วคิดอีกหลายรอบ เรามีประเทศที่เป็นเสรีในเรื่องของการนำเสนอสื่อ พอที่ยกตัวอย่างให้กับพี่น้องประชาชนได้ไหมฮะ
โอ้เยอะแยะเราไม่เห็นแล้วครับอย่างอย่างญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ย
ครับ อืม ครับ
เขาก็เปิดสื่อเสรีเลย
อืม
แล้วก็คนที่ตัดสินอนาคตของสื่อนั้นอยู่ได้อยู่ไม่ได้ก็คือประชาชน
ครับ
อืม
ครับ
ถ้าเขาไม่ไม่ไม่ฟังของคุณ
ครับ
อืม
เขาไม่ดูของคุณ
ครับ
หรือ ไม่มีโฆษณาไปเข้า
ครับ
ครับ
นะครับไม่มีโฆษณาเนี่ยคุณก็อยู่ไม่ได้คือสื่อเนี่ยมัน
อืม
บางอย่างเนี่ย มันไม่ได้ทำการกุศลอย่างเดียวเนาะ
ครับ
ครับฮะ
ครับ
มันทำอยู่แล้วเพราะมันมีค่าใช้จ่าย
คือฟังดูแล้วนะสื่อของเราเนี่ยแทบจะทุกสื่อนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นของภาครัฐนะฮะหรือหน่วยงานรัฐวิสาหกิจก็ตามก็ฟังดูแล้วมันก็ต้องอิงนะฮะต้องอิง
ครับ อืม
ฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายเจ้าบ้านนะฮะ
ครับฮะ
ก็คือเราไปอยู่บ้านเขาแล้วเราจะไปว่าเจ้าของบ้านก็คงจะแปลกอยู่นะฮะ
ครับ ก็คงไม่เหมาะ
ค่ะอาจารย์มองยังไงฮะเรื่องนี้
นะ
อ้าวก็นี่ไง
ครับ
ก็ก็ก็สื่อที่ดีเนี่ยเขาบอกว่า
ครับเอาตัวรอด
ไม่
สีปราด
คือเราต้องเป็นกลางนะ
ฮะ
ครับ
แล้วก็
รอดด้วย
ช่วย
ครับ
ช่วยกันตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล
ครับ ครับ
การทำงานอะไรก็แล้วแต่ที่มันถูกบังคับด้วยกฎหมายทำให้ประชาชนเดือดร้อน
อืม ครับ
อย่างเงี้ยเป็นต้นจำกัดสิทธิเสรีภาพทรัพยากรทั้งหลายที่ประชาชนคุณจะได้คุณก็เอาแบ่งปันกันไปเอง
อืม ครับ ครับ
เหล่านี้เป็นต้นไอ้นี่เป็นหน้าที่อยู่แล้วนะ
ครับ
ครับขอบ
ผมนี่ว่าถ้าบ้านเรานะถ้าไม่เปิดสื่อเสรีกันจริงๆนะ
ครับผม ครับผม ครับ
ครับ
ผมคิดว่า ไอ้ไอ้ความเป็นกลางหรือไอ้สิ่งที่เราอยากจะเห็น
ครับ
ไอ้การสื่อสารมวลชนที่มัน
ครับ
มันมีเสรีภาพเหมือนกับอเมริกาเหมือนกับอังกฤษเหมือนกับที่ไหนเนี่ย
ครับก็หวังไว้นะฮะ
ครับ
ก็หวังไว้ฮะ
เราก็อยากจะหวังเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่ากสทชนี่มีก็มีเถอะแต่ว่า
ครับ ครับ
คุณมีไว้ เอาแค่ส่งเสริมสนับสนุนดีไหม
ครับแหมขอบพระคุณมากครับท่านอาจารย์วิชัยครับมาที่อาจารย์ณัฐนันท์ครับเขาบอกสื่อเอาตัวรอด
ครับอืม ครับ ฮะ
กับสื่อชี้นำ
โอ้โหทั้งสองอย่างนี้รู้สึกว่าสื่อนี่โดนมองลบไปหมดเลยนะ
อาจารย์มองไงฮะ อย่างนั้นหรือเปล่า
สื่อเลือกข้างสื่อเลือกสีนะสื่อเอาตัวรอดนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็ล้วนแต่เป็นภาพลบตอนนี้อย่ามองอย่ามองสื่อมวลชนไปถึงกับนักนักการเมืองเลยนะนักการเมืองในภาพลักษณ์เสียไปแล้ว
ครับ ครับ ครับ
เราก็ผมเชื่อว่ายังมีสื่อดีๆอยู่แต่บางทีแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีโอกาสที่จะได้นำเสนออยู่ที่นโยบายของผู้บริหารผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะให้นโยบายว่าเปิดกว้างแค่ไหนนะอาจารย์ครับถ้าผู้ใหญ่แฟร์พอนะครับภาครัฐบาลและช่องสิบเอ็ดก็มีข้อสังเกตให้กับภาครัฐบาลด้วยกันเองก็ได้ก็
ครับ อืม ครับ ครับ ก็ดี
ก็ก็จะยิ่งเป็นเรื่องดีนะเพราะว่าสื่ออื่นเนี่ยเขาถล่มอยู่แล้วเพราะสื่อมีหน้าที่ที่ต้องคอยตรวจสอบใช่ไหมฮะเป็นสุนัขเฝ้าบ้านเขาว่างั้น
อืม ครับ สื่อถล่มนี่ยังไงฮะ
<laughs> คือใครเป็นรัฐบาลนะนี่ไม่ว่าจะพรรคไหนก็แล้วแต่นะอาจารย์ครับ
ครับโดนแน่
ผมเห็นโดนสื่อด่าทุกรัฐบาลเลย
ทำไมเป็นอย่างนั้นฮะ
แล้วอยากเป็นกันจังเลยนะฮะ
มันเหมือนเป็นธรรมเนียมปฏิบัติหรือเปล่า
เออนะฮะอยากเป็นนายกอะไรกันฮะท้องเสียเลยนะฮะ
ครับ ครับ
ก็อยากเป็นก็โดนด่าใครๆเป็นก็โดนด่านะอาจารย์
ครับ
อ้าว
ครับท้ายสุดจริงๆฮะเวลาเราใกล้หมด
เออ ฮะ
ไม่ใช่ถ้าถ้า
นะอาจารย์สั้นๆนะหนึ่งนาทีครับ
ถ้า ผมคิดว่า
ครับ
นักการเมืองต้องทำเป็นตัวอย่าง
ครับ
ครับ
ถ้าอยากให้คนชื่นชมคุณก็ต้องสร้างความดี
ครับอาจารย์ฮะหวังอะไรกับมิติของสื่อจากนี้ไปฮะเชิญฮะ
ครับ
จากนี้แหละครับ
ครับ
ก็ผมคงไม่หวังเรื่องความเป็นกลางนะ
ครับ
แต่หวังที่จะเห็นเนี่ยนักสื่อสารมวลชนเนี่ย มีจิตวิญญาณของสื่อสารมวลชนก็คือว่า
อืม
เสนอข้อเท็จจริง
ครับ
แล้วให้ผู้บริโภคเป็นผู้ตัดสินประชาชนเป็นผู้ตัดสินเราเนี่ยไม่สามารถจะตัดสินตัวเราเองได้
อืม
นะครับหรือจะไปชี้นำว่ามันเป็นอย่างนั้นดีไม่ดี
ครับ ครับ
ครับ
เพราะว่าเราไม่ได้รอบรู้อะไรไปทั้งหมด
ครับ
ใช่ครับ
เราเห็นอะไรที่มันบอกว่าเอ๊ะมันผิดปกตินะ
อืม
โยนให้ประชาชนตัดสินก็สะท้อนออกไป
แล้วก็สะท้อน ครับ สั้นๆฮะอาจารย์ฮะหวังและฝากครับเชิญฮะ
ครับผม ก็อยากให้สื่อมีคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็อยากฝากคุณผู้ชมนะครับอย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นที่ได้ฟังที่ได้ยินนะครับต้องวิเคราะห์และรู้เท่าทันสื่อและนักการเมืองผมเน้นนะครับ
ครับ ครับ ครับขอบพระคุณฮะท่านอาจารย์ณัฐนันท์
ครับ
ศิริเจริญอาจารย์ประจำคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัย หัวเฉียวนะครับเฉลิมพระเกียรติและก็ท่านอาจารย์ดรวิชัย พยัฆโสคณบดี นิเทศเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยราชมงคลนะครับต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์สองท่านนะครับ
ครับ
สวัสดี
ขอบคุณฮะ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเราจากลาไปพร้อมกันฮะขอบคุณครับกับบทบาทของสื่อฝากไว้นะครับในเรื่องของความรับผิดชอบและก็ในเรื่องของการนำเสนอนะฮะขอให้มีเขาเรียกมิติความเป็นกลางนะฮะบ้างก็ดี
ครับ
นะครับเอาละครับจากลาไปพร้อมกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ